สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเลือกนะคะ กองไพ่นะคะก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ กองไหนที่ดึงดูดมากที่สุดนะคะ ก็ลองเลือกมานะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าแต่ละกองเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างว่าตอนนี้นะคะเขาคิดจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ กับหัวข้อเขาคิดจะทำอย่างไรกับคุณนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เลือกกองไหนก็ ลองเลือกดูนะคะ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่อาจจะตรงกับใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี หรือว่า Inbox นะคะ เพจ Facebook นะคะ ไลน์ ไอ ดี เป็น เจ ไอ เอ็น เจ ไอ เอ็น เอ็ม เอ เอ็น ยู เอส นะคะ ถ้าเลือกแล้วก็เดี๋ยวไปกับกองแรกกันเลยนะคะ เก็บหนึ่ง สำหรับกองแรกนะคะไพ่ที่ได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ กองแรกนะคะห้าเหรียญนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เขาก็ เอ่อมีความรู้สึก เหน็บหนาวนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องทางการเงินอยู่นะคะ ทางคุณเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเป็น The Empress สำหรับเขานะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เขาก็เอ่ออาจจะมีไปพบปะหรือพูดคุยกับคนอื่นบ้างนะคะ แต่ว่า พอเขาได้ค้นพบแล้วนะคะ ว่าคุณเนี่ยนะคะก็เป็นที่หนึ่งในใจนะคะ เป็น The Empress นะคะ ซึ่ง The Empress นะคะก็แทนคนเกิดวันศุกร์ได้นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนรักเก่าด้วยนะคะ เป็น Six of Cups นะคะ ซึ่งมาขยาย Hermit นะคะเขาก็ส่องคุณอยู่อย่างเงียบๆนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะเอ่อเขานะคะก็มีไปมีความสัมพันธ์กับ หรือว่ามีไปจีบ มีไปคุยกับตัวเลือกทางเลือกบ้างนะคะ แต่ว่าในที่สุดแล้วเขาก็ค้นพบว่าเขาไปกับใครไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็คุณนะคะเป็นคนเดียวที่เป็นที่หนึ่งยืนหนึ่งในใจเขานะคะ แล้วก็คุณนะคะก็เป็นความหวังสำหรับเขานะคะ เป็น The Star แทน ราศีกุมได้นะคะ The Star นะคะ แล้วก็ Page of Cups นะคะ Page of Cups นี่ก็เป็นเด็กถือถ้วยนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ถ้วยคนรักเก่านะคะ คุณก็เป็นคนรักเก่านะคะ ที่วนเวียนมาในชีวิตเขานะคะ ซึ่ง ที่ผ่านมานะคะ อย่างที่บอกเขามีความรู้สึกว่าเออเขาขาดความอบอุ่นนะคะ เขาก็ไปคุยกับคนอื่นบ้าง ในตอนนี้นะคะห้าเหรียญก็ยังไม่เต็มสิบนะคะ เขาก็ขาดการเติมเต็มนะคะ เขาก็เอ่อมีไม่เท่าคุณนะคะ ยังไงซะเขาก็จะมาง้อคุณนะคะ Five of Pentacles นะคะ ซึ่งคุณเป็น The Empress สำหรับเขาเลยนะคะ ก็เขาก็จะพยายามมาเติมเต็มนะคะ หรือไม่คุณก็อาจจะต้องไปเติมเต็มเขาให้ครบสิบเหรียญนะคะ เพราะตอนนี้เขามีความรู้สึกเหน็บหนาวมากเลยนะคะห้าเหรียญนะคะ ยังไงซะเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ เพราะว่าคุณเป็นที่หนึ่งในใจนะคะ เป็นคนรักเก่าที่เป็น The Empress ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ Hermit แทนราศีกันได้นะคะ แล้วก็ เหรียญนะคะ แทนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรได้นะคะ ก็สำหรับกองแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่สองเลยนะคะ เรามาต่อกันนะคะสำหรับไพ่ในกองที่สองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ก็จะมี Page of Swords นะคะเขาก็เออเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะคะ ก็สอดส่องคุณอยู่เลยนะคะ แล้วก็เออเป็นเด็กดื้อนะคะ งอนๆนิดนึงนะคะเออไม่สลับกันได้นะคะ จะเป็นเพศหญิงเพศชายก็ได้นะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles นะคะ Justice นะคะ แทนราศีตุลได้นะคะ อันนี้ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เหรียญนะคะ แล้วก็ถ้วยนะคะ เป็นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ไม้นะคะแทนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะเขานะคะมีความปรารถนานะคะ แล้วก็มี passion กับคุณนะคะสามไม้นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเหมือนกับว่าคุณกับเขานะคะ ได้ห่างกันไปแล้วนะคะ ก็เป็นสามไม้นะคะ ต้องรอดูอนาคตต่อไปนะคะ แล้วก็เขานะคะก็ยังคิดว่าเขายังรักคุณสม่ำเสมอนะคะ เขาจะมาเอ่อเขาคิดว่าในอนาคตนะคะ ที่เขารอคอยอะค่ะสามไม้นะคะ อย่างที่บอกว่าเริ่มห่างกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เขาคิดว่าเขาจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ justice นะคะ โดยที่เขาจะเริ่มมาทำงานในความสัมพันธ์ใหม่นะคะเอ่อก็จะมาเกี้ยวมาจีบคุณมาสานสัมพันธ์ใหม่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะพยายามทำให้สม่ำเสมอนะคะแปดเหรียญนะคะ ส่วน Six of Pentacles นะคะเอ่อเป็นการให้และรับที่เท่ากันเลยนะคะ ซึ่ง เขาก็จะวนเวียนอยู่กับคุณนะคะ ซึ่งเขาจะเอ่อ balance สิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณนะคะ ให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ ซึ่ง Seven of Cups นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกหรือว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำนะคะเจ็ดถ้วยนะคะ คือเป็นความ จินตนาการฟุ้งเฟ้อทำงานครีเอทีฟศิลปะได้นะคะ หรือหมายถึงว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำนะคะ ทั้งการเรียนการทำงานนะคะ แล้วก็ หลายเรื่องนะคะในชีวิตเขาที่เขาต้องแก้ไขปัญหานะคะทำให้เขาอาจจะละเลยปล่อยปละ ละเลยกับคุณไปบ้างนะคะ เขาก็จะกลับมา ให้ความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ให้ความ balance ในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือ Six of Pentacles ได้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมาให้ความยุติธรรมกับคุณจะเข้ามาสานความสัมพันธ์ใหม่นะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปมีธุระปะปังหลายอย่างที่จะต้องทำนะคะ เรียนทำงาน ดูแลพ่อแม่มีกิจการส่วนตัวต่างๆได้นะคะ หรืออาจจะเสียเวลาไปคุยกับตัวเลือกอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่า เขานะคะก็เลยทำให้เขานะคะ ห่างจากคุณไปช่วงหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็จะกลับมามอบความยุติธรรมยุติธรรมให้กับคุณนะคะ แล้วก็จะมาสานสัมพันธ์ต่อนะคะ ซึ่งในหน้าไพ่นี้ก็เป็นไพ่ที่โอเคอยู่นะคะสำหรับกองที่สองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อกับกองที่สามเลยนะคะ อันนี้เป็นกองที่สามแล้วนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ Seven of Pentacles นะคะเจ็ดเหรียญนะคะ เขาก็กำลังพิจารณา ตัวเลือกนะคะ แล้วก็มองความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ ว่าเขาจะทำอะไรยังไงต่อไปนะคะ กับคุณซึ่งมีไพ่ The Lover มาขยายนะคะเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ว่าก็คือเขารักคุณอยู่นะคะ มีความรักมอบให้นะคะ The Lover นะคะแทนราศีเมถุนนะคะ แต่ว่ามันเป็นรักทางเลือกนะคะ เป็นรักเราสองสามคนนะคะ มีมากกว่าสองหรือสามคนนะคะ ทีนี้พอ The Lover นะคะมาขยายอ่า เจ้าเจ็ดเหรียญเนี่ยนะคะ ก็แปลว่าเขานะคะกำลังพิจารณาตัดสินใจตัวเลือกอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเขาไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวไงคะ แต่ว่า เอ่อ คุณเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นคนที่มีค่าในจิตใจเขานะคะ เป็นราชินีถือเหรียญนะคะ เขาก็มองว่าคุณมีความมั่นคงนะคะ ซึ่งราชินีถือเหรียญก็แทนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรได้นะคะ มาขยายด้วยสี่ดาบนะคะ เขาก็กำลัง เอ่อ เรียกว่าตอนนี้นะคะ เงียบเลยค่ะ เงียบกริบเลย ก็คือเพราะว่าเขากำลังพิจารณาตัวเลือกอยู่ว่าเขาจะทำยังไงในเมื่อมันมีเข้ามามากกว่าสามคนนะคะ สองสามคน แต่ว่าคุณยังเป็นถึงราชินีถือเหรียญนะคะ มีค่านะคะ เขาก็มองว่ายังไงคุณก็ อยู่สูงกว่าเขาอะค่ะ แล้วก็เขาก็เลยเงียบๆพิจารณาอยู่นะคะ สี่ไม้นะคะ Four of Wands นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ อ่าสำหรับสี่ไม้นะคะ ใบจบเนี่ยคือจะมีความมั่นคงทางครอบครัวนะคะ เขาก็คิดจะลงหลักปักฐานครอบครัวกับคุณนะคะ แล้วก็มาขยายไพ่ The Sun นะคะ The Sun แทนคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจน่ารักนะคะ แล้วก็สว่างสดใสในใจเขานะคะ มาขยายด้วยสี่ไม้นะคะ คือถึงแม้ว่าเขาจะมีตัวเลือกนะคะ แล้วก็เขากำลังพิจารณาอยู่นะคะ ในตอนนี้แล้วก็เงียบๆอยู่นะคะ กับคุณ แต่ว่าคุณมีค่าสำหรับเขานะคะ แล้วก็เขาคิดจะแต่งงานกับคุณถึงปลายทางเลยนะคะ เพราะว่ามีสี่ไม้มาขยายนะคะ มีความมั่นคงครอบครัวพ่อแม่ลูกนะคะ แล้วก็มาขยาย The Sun ด้วยนะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ ก็คุณเป็นทั้ง The Sun นะคะ แล้วก็เป็น Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญยังไงคุณก็ได้รับชัยชนะอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าปลายทางอะค่ะ สี่ไม้นะคะ มีความมั่นคงเป็นครอบครัวกันนะคะ เขาก็คิดจะแต่งงานกับคุณปลายทางค่ะ แต่ตอนนี้อ่าที่เขาเงียบเนี่ยเพราะว่ามันดันมีตัวเลือกเข้ามาเท่านั้นเองค่ะ เขาก็เลยต้องพิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงแก้ไขยังไงหรือว่าตัดพวกตัวเลือกนี้ออกไปนะคะ เพราะว่าเจ็ดเหรียญก็คือการเก็บเกี่ยวในด้านการลงทุนความสัมพันธ์ความรักอะไรต่างๆนะคะ ก็สำหรับกองที่สามก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะมีทั้ง The Sun กับสี่ไม้นะคะ ก็น่าจะได้ที่หนึ่งได้เอ่อ ลงหลักปักฐานเป็นครอบครัวนะคะ เพราะว่าสี่ไม้นี่ยังไงเป็นครอบครัวกันแน่นอนค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันกับกองสุดท้ายกองที่สี่เลยนะคะ เรามาต่อกันกับกองที่สี่นะคะ กองสุดท้ายแล้วนะคะ King of Wands นะคะ ก็คุณรู้จักกับเขานะคะ จากการทำงานนะคะ เขาก็เป็นคนที่อ่าทำงานเก่งเจ้าชู้มีเสน่ห์นะคะ อ่าเป็นผู้ชายที่เรียกว่าทำงานเก่งนะคะ King of Wands ราชาถือไม้นะคะ แล้วก็ขยายด้วยสิบไม้นะคะ ก็เรียกว่าทำงานในความสัมพันธ์หนักมากนะคะ หรือไม่ก็ช่วงนี้เขากำลังงานโหลดอยู่นะคะ Ace of Pentacles นะคะ แทนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรได้นะคะ เหรียญนะคะ ก็มีความมั่นคงนะคะ มาขยายด้วย Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ เขานะคะก็อ่ามี passion กับคุณนะคะ อย่างที่บอกว่ารู้จักจากการทำงานนะคะ King of Wands แล้วก็ช่วงนี้เขาอาจจะเอ่อเป็นช่วงที่งานโหลดงานหนักนะคะ แต่ว่าเขาก็มีความมั่นคงกับคุณนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ทีนี้เจ้าอัศวินถือเหรียญนะคะ มาขยายด้วย Ace of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles เนี่ยเป็นการเริ่มต้นนะคะเอ่อความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ซึ่งเขาก็คิดจะมาเริ่มต้นกับคุณมีความมั่นคงนะคะ แต่ว่ามันจะ ช้านะคะ ไม่ได้เร็วเหมือนไม้นะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ก็คือเรียกว่าช้าค่ะ ค่อนข้างจะช้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็คิดจะมาสานความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะอัศวินถือเหรียญก็คือขี่ม้ากลับกลับมานะคะ แล้วก็ Two of Cups นะคะสองถ้วยนะคะเขารักคุณนะคะ ก็คือไม่ได้มีตัวเลือกอะไรเลยนะคะ Two of Cups เนี่ยมันเป็นรักเราสองคนเลยนะคะ รักกันซึ่งกันและกันนะคะ ถ้วยก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะมาขยายด้วย Magician นะคะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพุธได้นะคะ Magician นี่แทนคนเกิดวันพุธนะคะ ซึ่ง Magician นะคะก็เป็นคนที่ทำงานเก่งเอ่อนอกจาก King of Wands จะทำงานเก่งแล้ว Magician ก็เป็นคนที่มี sense มี sixth sense เป็นหมอดูเป็นอาจารย์ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็น ผู้รู้นะคะ หรือเป็นโค้ชเป็น life coach อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ Magician นะคะ คนเกิดวันพุธนะคะเขาก็เอ่อมีความรักให้กับคุณนะคะ แต่ว่าเป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ ก็จะเข้ามาช้าๆนะคะ แต่ว่ามั่นคงนะคะ ซึ่ง The Magician นะคะเขาก็กำลังคิดวิธีหาทางนะคะ ที่จะเอ่อเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณอยู่นะคะ ซึ่ง Magician นะคะจะเป็น <coughs> คนที่เรียกว่ามี ยังไงอ่ะมีแผนการจะต้องเอ่อวางแผนอะไรล่วงหน้านะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือว่าความสัมพันธ์นะคะ ก็สำหรับกองที่สี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็รอเขาเข้ามาสานสัมพันธ์แล้วกันนะคะ Two of Cups แล้วก็เป็น Magician นะคะ แต่ว่า Knight of Pentacles เขาก็จะเป็นคนที่มาแบบช้าๆนะคะ แต่มั่นคงก็ รอดูไปก็แล้วกันนะคะสำหรับกองที่สี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ